สาวมรดีสวัสดีจ้า คืนวันที่ สิบสาม เมษายนนะจ๊ะ พวกฉันกับหลานๆกับพากันเดินข้ามถนนมาเที่ยวงานวัดจ้ากะสิมาแวะร้าน gift shop ซะก่อนแกแนวมีแต่หลานสาว ตั้งมีแต่หลานสาวเด้จ้ามีแต่บักน้อยๆนั่นล่ะ เป็นผู้ชายมานำผู้เดียว ก็เลือกบ่เป็นหรอกจ้า gift shop ก็เอาแต่ปืนนะมาเดให้ว่าสิซื้อ อยากได้แต่ของเล่น ออกจากร้าน gift shop มาแล้วก็สิมาตรงซุ้มนี่เลยจ้าเพิ่นอ่าจำหน่ายธูปเทียนดอกไม้นะจ๊ะก็สิมาบูชาจ้า เพื่อที่จะไปจุดธูปแล้วก็ไปปิดทองรอยพระพุทธบาทจ้ะบรรยากาศภายในงานก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ เพิ่นจัดเป็นปีแรกแต่ฉันว่าจัดแบบเปิดแบบนี้ดีมากเลยจ้ะเพราะว่าบรรยากาศแล้วก็ธรรมชาติที่สุด เป็นแบบชนบทนะจ๊ะอากาศก็เข้าทุกด้านเลยจ้ะบ่ร้อนบ่อบอ้าว แล้วอากาศก็เป็นใจมากท้องฟ้าก็ฮ้องหึมๆอยู่เด้จ้ะแต่ว่าก็บ่ทันตกจ้า จนว่าสามทุ่มแล้วฝนก็บ่ตก เหมาะแก่การมาทำบุญในสถานที่ที่ปลอดโปร่งแบบนี้มากๆเลยจ้า ก็อย่างที่เคยเล่าไปในคลิปที่แล้วนั่นล่ะจ้ะเพิ่นก็จัดเป็นปีแรกเนาะจ้ะแต่ว่าฉันว่าจัดปีแบบนี้มันโอเคจ้ะผู้คนก็บ่หลายปานใดจ้ะบ่พลุกพล่านบ่แออัด แต่ว่าก็อยากเชิญชวนให้มาเที่ยวกันหลายๆอยู่เด้อจ้ามาทำบุญจ้ะงานก็สิมีกันทั้งหมดสามมื้อสามคืนจ้ะคืนนี้กับมื้อนี้ก็เพิ่งสิเริ่มขึ้นเป็นมื้อแรกนะจ๊ะฉันกับบักน้อยๆก็มากับหลานอีกสามคน แล้วก็มากับป้าไพจ้า มาจุดธูปแล้วก็ปิดทองรอยพระพุทธบาทที่วัดผาสุกกันนะจ๊ะม่วนซื่นโฮแซวในตอนกลางเว็นแล้วแล้วจ้ะตอนค่ำก็มาทำบุญเด้อจ้า อิ่มอกอิ่มใจ เบิดมื้อเบิดค่ำนั่นล่ะจ้ามื้อนี้หลานสาวก็พากันกลับมาจากกรุงเทพพากันไปเรียนก็พากันหยุดกลับมาบ้านมาตุ้มมาโฮมกันจ้ะฉันก็ดีใจแหมเธอตั้งแต่พวกเขาจบม หกไปนะบ้านซ่องก็เป็นทรงสิเงียบเหงานั่นล่ะจ้ะเพราะว่าอยู่บ้านฉันก็มีแต่ผู้ชายอยู่ไผอยู่มันก็บ่ค่อยออกมาพูดจาเจรจากันปานใดแต่พอลูกหลานผู้หญิงกลับมาบ้าน เสียงโฮแซวมันก็สิดังไปเบิดนั่นล่ะแม่จ้าก็คึดฮอดบรรยากาศแบบนี้ห่างหายไปตั้งสามปีแล้วนะจ๊ะเพราะพวกเธอเข้ามหาลัยกัน จะขึ้นปีสี่แล้วจ้ะเผลอแป๊บเดียวแม่หญิง ไวมาก หลังจากนั้นก็สิเที่ยวภายในบริเวณงานจ้าเพิ่นก็สิเอิ้นมาเจิมหน้าผากนะจ๊ะให้เฮงๆปังๆรวยๆจ้ะให้เรียนหนังสือเก่งๆ ภายในบริเวณซุ้มหรือว่าเต็นท์นี่ก็จะมีการถวายสังฆทานจ้ะมีการทำบุญตามวันเดือนปีเกิดมากมายเลยนะจ๊ะแล้วก็สิมีการทำบุญให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วก็มาเลือกเฮ็ดกันได้เลยเด้อจ้ะหลังจากออกจากซุ้มนั้นมาฉันก็มาเบิ่งบรรยากาศภายในงานจ้ะเธอเบิ่งพี่สาวเจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่แห่งบ้านใต้นะจ๊ะเธอกับกวักมือเอิ้นฉันถ่ายคลิปน้องถ่ายคลิปถ่ายคลิปไปโลด ด้านหลังตอนนี้เครื่องเสียงก็ประมาณสิบกว่าคันจ้าตรงหม่องที่ฉันอ่าถ่ายทอดสดเมื่อตอนช่วงหัวค่ำไปนั่นแหละจ้ะตอนนี้เปลี่ยนเป็นเครื่องเสียงรถยนต์นะจ๊ะม่วนกุ๊บออกมาบ่ทันเท่าใดเล็กน้อยก็สิมาขอเล่นเด้งดึงกับบ้านล่มนั่นแหละจ้ะโอ้ฉันก็เลยบอกว่าเอาเล่นไปเลยนะจ๊ะอากาศไม่ร้อนแบบนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมารับเล่นไปให้มันเต็มที่เลยจ้ะ แต่ว่าแม่จะขอไปนั่งรออยู่ที่บ้านยายนะจ๊ะเพราะว่ายืนรอตรงนี้บ่ไหวแล้วจ้ะหิวข้าวแฮงโดดมาลักกินข้าวบ้านยายจ้ะเข้ามาก็มาคุยกับยายยายก็คุยกับลูกชาย อีกผู้หนึ่งก็ข้อพับไปเรียบร้อยแล้วจ้ะก็เจรจากันระหว่างอ้ายน้องพบปะพูดคุยบ่ได้พบได้พ้อกันโดนจ้ะถามข่าวสารทุกข์สุขดิบกันจ้ะมีอิหยังก็เล่าสู่กันฟังอีแม่ก็เว้ากับบ่ฮู้เรื่องจักอย่างดอกจ้ะเว้าไปคนละแนวแนวหูเราบ่ดี <laughs> อ้ายก็มาฮอดจอดถึงพอดีจ้าก็ได้มาอยู่ในคลิปหน่อยหนึ่งมาฮอดบ้านเกือบสองทุ่มครึ่งแม่จ้าอ้ายบอกว่ามื้อนี้ขายดีอ้ายก็เลยกลับช้าจังก็ถามแม่ว่าแม่เขาเว้าอีหยังกันเออนั่นล่ะเว้าไปนำเขาเบิดทุกอย่างในใจยายนะแต่ว่าสวนสนามเพราะว่าหูเราบ่หูยินเราฟังไปเป็นอีกอย่างหนึ่งน่ะแม่จ้า <laughs> แต่มื้อนี้ก็รับรู้ได้ว่ายายมีความสุขบักคักเลยเด้จ้ะเอาเป็นว่าฉันสิลงไว้คลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้าก็เดี๋ยวสิมาเล่ากันคลิปหน้าต่อไปคันมันยาวเกินไปก็เกรงใจผู้รับชมบ๊ายบายจ้า